สวัสดีครับ เคนดงนาหว้าค้นหาพาเที่ยว สำหรับมื้อนี้ผมเคนดงก็อยู่ที่ บ้านขว้างคลีนะครับตำบลบ้านค้ออำเภอโพนสวรรค์ จังหวัดนครพนมนะครับ มื้อนี้ผมเคนดงนาหว้าสิมาค้นหา ที่มาของคำว่า หมู่บ้านคนตายนะครับ ซึ่งผมก็อยู่ที่บ้านขว้างคลีนะครับ ตอนนี้ผมก็ได้มาฮอดมาถึง สถานที่นั่นแล้วก็คือ สถานที่หมู่บ้านคนตายนะครับ นี่คือ คุณนะครับแล้วก็มากับพ่อลุงหยังครับพ่อลุงหยังนะครับ
ลุงรอง
ลุงรองบ้านขว้างคลีนะครับ บ้านขว้างคลีเพิ่นก็สิเป็นคนนำเคนดง ไปเลาะ หมู่บ้านคนตายนะครับเป็นที่มาของหมู่บ้านคนตาย เป็นหยังเพิ่นจัง
ตายไม่ก็มีเด้
เอิ้นว่าหมู่บ้านคนตายกับผมสิได้พาทุกท่านทุกคนมาเบิ่งเลยครับ นี่ครับเป็นที่มานะครับ
ปีนี้แห้งตายดู
ว่าผู้ใดเสียชีวิตแล้วเพิ่นสิ เอามาเก็บอัฐิไว้
สาม
สิเฮ็ดเป็นเรือนไว้แนวนี้ครับ
มือเดียวสามศพ <laughs> เผานะ นี่ได้ทำ นี่บ้านพ่อเฒ่า ไปนี่ดิ นี่เลย บ้านพ่อเฒ่า อยู่พบปานยังเลยมีผู้นั้นด้วย
ครับ นี่แหละครับที่มาของหมู่บ้านคนตายนะครับ ถ้า
อันนี้ก็จะเสียไม่ไหม อันบัก ตายเมื่อวานเมื่อคืนนี้ได้อยู่ทางไหนอยู่ทาง
นี่ครับเป็น สถานที่เสียชีวิตเพิ่นสิทำ
สถานที่เพิ่นเสียชีวิตเพิ่นเอ็ดกองพรนั่น
ฌาปนกิจเป็นกองฟ้อนนะครับผม ก่อนที่ว่า
ส่วนเสียนั้นกันเอ็ดกองพรไปก่อน
เพิ่นสิได้เก็บอัฐิเข้า
ยามเพิ่นนั้นทำบุญทำทานก็จะมีบ้านมีหั่นให้
นี่ครับเป็นหมู่เป็นเฮือนที่ครับเพิ่นเฮ็ดให้ผู้ตายผู้เสียชีวิตนะครับ ขออนุญาตเด้อครับเจ้าที่เจ้าทาน
โอ้นี่หัวเมื่อกี้เนี่ยคนตายเมื่อกี้เนี่ย
ครับสวัสดีครับท่านสารวัตรครับผม
ครับ
ครับอยากให้อธิบายที่ไปที่มาของ คำว่าหมู่บ้านคนตายสิเป็นจังไดครับ
ก็หมู่บ้านคนตายก็ คือเป็นหมู่บ้านที่ เสียชีวิตแล้วก็มาเผากันที่ป่าช้านี่แห่งนี้แหละครับ บ้านทีนี้ไอ้พี่น้องคนที่ยังมีชีวิตอยู่ก็จะทำเป็น แบบนี้เป็นแบบใหม่นะครับแต่ก่อนจะเป็น หลักประจำกรอย่างนี้ครับ
เป็นลักจำคน
นี่ครับ แรกๆเลยครับจะเป็นหลักประจำกรอย่างนั้นครับนี่ครับนี่ แรกๆเลยครับ แล้วเริ่มมาสองก็จะเป็นหลักที่เป็น คอนกรีตครับ เริ่มจากคอนกรีตแล้วก็จะเป็นบ้านไม้ครับบ้านไม้เป็นอย่างนี้ครับ นี่ครับได้ผุพังไปหมดแล้วครับ นี่ครับอย่างนี้ก็ถือว่าบ้านไม้ครับอย่างนี้ แต่ปัจจุบันนี้ ทางหมู่บ้านเขาก็จะ เป็น บ้านปูนแล้วครับ เป็นปูนแล้วเป็นบ้าน ปูนแล้วจะแข็งแรงทนทานครับแต่นี่งั้น ก็จะเป็นอย่างนี้แหละครับ
อันนี้ก็
ส่วน
เป็นบ้านไม้บ้านโบราณเนาะแต่ก่อนเนาะ
ครับ ส่วนโบราณก็
เป็นบ้าน
ครับ ที่ ศพใหม่ก็มีครับผมเพิ่งกันเผาใหม่ๆครับประมาณได้ 2-3 อาทิตย์นี่นะครับ นี่ก็ มีธาตุด้วยครับก็แบบโบราณจะเป็นธาตุและก็เป็นบ้านปูน บ้านปูนนี่ก็จะเป็นแบบใหม่ล่าสุดครับเพราะว่า มันจะได้ทุนความแข็งแรงครับจะไม่ได้ผุก่อน แต่ก่อนมันก็จะผุก่อนครับ
ครับนี่เป็นที่มาของคำว่าบ้านหมู่บ้านคนตายเนี่ยครับบ้านขว้างคลีนะครับ เป็นหยังเพิ่นจะเอิ้นว่าเป็นหมู่บ้านคนตายก็
ครับ
เป็นคำอธิบายจากท่านสารวัตร
แล้ววันประกอบด้วยที่
แต่ก่อนครับแต่ก่อนก็จะอยู่ในข้างในวัดครับแต่ก่อนก็จะอยู่ข้างในวัดแต่ว่าทุกวันนี้ก็จะเอาย้ายมาออกมาข้างนอกครับ แบบนี้ก็จะคนมีฐานะดีหน่อยครับสร้างบ้านให้นี่ครับแบบฐานะดีหน่อยแต่ว่า ปัจจุบันนี้ก็ จะเป็น บ้านเป็นพวกธาตุแล้วก็ บ้านปูนซีเมนต์ครับ
ตรงนี้ที่ว่าเป็นคนมีฐานะนั่นเนี่ยครับผม
ครับคนมีฐานะหน่อยครับถึงจะสร้างบ้านใหญ่ๆครับ
จะเป็นบ้านหลังใหญ่ครับ นี่ครับเป็นบ้านหลังใหญ่เด้ครับว่า
ครับ
คนมีฐานะก็สิบ้านก็สิหลังใหญ่ผิดปกติจาก หลังอื่นๆนะครับขออนุญาตเด้อครับ
บ้านรุ่นปู่รุ่นย่าก็จะเป็นนั้นเป็นบ้านไม้หมดครับ
ครับผม
แต่ว่าบูรณาการใหม่ก็จะเป็นแบบว่า นี่นะครับเป็นแบบคอนกรีตนี่นะครับ
เป็นคอนกรีตเป็นอิฐเป็นปูนเนาะอ้ายเนาะ
ครับ ครับ
มื้อนี้ท่านสารวัตรบ้านขว้างคลีนะครับเพิ่นสิได้พาผมเดินสำรวจ
นี่
หมู่บ้านคนตายนะครับซึ่ง ปู่ย่าตายายเพิ่นอดีตก็สิเป็นไม้นะครับ
ปู่ย่าตายายนั้นบรรพบุรุษมาอยู่ตรงนี้หมดครับ
บรรพบุรุษรุ่นก่อนๆจะเป็นไม้นะครับรุ่นใหม่ๆเพิ่นก็สิเป็นอิฐเป็นปูนนะครับ
ก็ วันซืนก็จะเป็นเดือน9ครับบุญเดือน9ก็จะซืนเพิ่นออกไปนั้นรับประทานอาหารร่วมกับ ที่เฮาอัน ปู่ย่าตายายครับ ที่ซืน นั้นบรรพบุรุษเนี่ยครับไป รับประทานอาหารร่วมกันที่วัดครับเพราะว่าบุญเดือน9ครับจะมีหนึ่งครั้งครับต่อละปีครับแต่ละปี
จะเป็นการทำบุญใหญ่นะครับเดือน9นะครับ
ครับ ครับบุญเดือน9ครับ
เป็นหมู่บ้านปู่ย่าตายายครับนี่เพิ่นเป็นบ้านหลังเก่าๆครับ นี่เคนดงนาหว้าก็ได้ มาค้นหา ไขความลับที่ว่าเป็นหยังเพิ่นจังเอิ้นว่าหมู่บ้านคนตายนะครับ ซึ่งเป็นป่าช้า ประจำหมู่บ้านขว้างคลีครับ
อุ้ยน้อยโทรัด อันนี้อุ้ยน้อยโทรัดอันนี้
เป็นบ้านรุ่นใหม่เนี่ยครับผมจะเป็น
อุ้ยอยู่ในเฮือนเลยแหละอันนี้
อิฐ ครับจะเป็นรุ่นใหม่จะเป็นอิฐเป็นปูนนะครับ
มันเงินได้เยอะ20 ปี
ถ้าเป็นรุ่นเก่าจะเป็นไม้นะครับ
30 ปี
แต่ก่อนก็เป็น อันนี้ก็เป็น
แล้วก็จะเป็นบ้านหลังไม้ครับ
ที่ รับประจำกอง
บ้าน เริ่มมากันแล้วก็จำค้อนครับ แต่ก่อนก็เป็นรับนะครับนี่แรกก็เป็นรับประจำกรไปให้ แล้วก็จะมาเพิ่มมาเป็นบ้านหลังไม้บ้านหลังไม้ก็จะเป็นพระแล้วจะมาเป็นนั้น เป็นซากนี่นะครับเป็นบ้านซากเลยนะครับ
ครับนี่เป็นบ้านรุ่นเก่านะครับท่านสารวัตรที่เป็นไม้แม่นบ่ครับ
ครับเป็นไม้ก็เป็นบ้านเก่าครับ มันก็จะผุพังไปนะครับนี่ครับ
ครับผมตามกาลเวลานะครับ
ตามกาลเวลาเลยประยุกต์มาเป็นนั้น บ้านที่ใช้คอนกรีตครับ ก็จะเป็นธาตุนี่ครับแบบนี้ นี่ครับเพิ่นนั้นเพิ่นเรียนรุ่นปู่รุ่นย่าครับ
ครับรุ่นปู่รุ่นย่านะครับบรรพบุรุษของหมู่บ้านขว้างคลีเฮาก็ เพิ่นสิ ผุพังไปตามกาลเวลานะครับ แต่ก่อนสิเป็นบ้านไม้นะครับ ถ้าปัจจุบันสิเป็นอิฐเป็นปูนเป็นธาตุนะครับ
อันนี้ยังที่ยังดูข้างล่าง จะไปทางผู้นี้เข้าอุโมงค์มันเลือกผู้โน้ ส่วนนี้ก็จะเป็นส่วนเข้า ใจกลางป่าช้าแล้วครับเพราะว่ามันตอนนี้ก็เริ่มมีแต่ตอนนี้จะพาเข้าไป กลางป่าช้าครับ ส่วนมากนั้นคนในหมู่บ้านนะครับ จะ ทำ พวกนี้ครับพวกนั้น เป็นกองพรก่อนนะครับ แต่ว่าเผาเมนก็ยังไม่เผาครับเพราะว่า
เมนก็ยังบ่แล้วเสร็จเนาะยังมัน
ครับ
เพราะว่ายังขาดทุนทรัพย์นะครับถ้าพี่น้องท่านใดก็อยาก
เผาได้ พี่น้องอยากได้เอสสปานี่ครับ
มีจิตกุศลก็อยากมา ร่วมสร้างเมรุประจำหมู่บ้านขว้างคลีก็ขอเชิญท่านมาบริจาคได้ที่ บ้านขว้างคลีนะครับผม
ครับ
เพราะว่ายังขาดหมู่7ยังขาดทุนทรัพย์อยู่เด้อครับปิดในบ้านเพิ่นก็สิ
หมู่7 ทำกองฟอนแบบนี้แหละ
ทำกองฟ้อน
เพราะว่ามันกะทุนทรัพย์ปันยึดมันเมนเนาะ เมนก็ สร้างไว้แล้ว
ถ้าเกิดเพิ่นแล้วเสร็จแล้วเพิ่นก็สิเฮ็ดเป็นเรือนเป็นศาลให้อยู่เนี่ยครับเฮ็ดไว้โกศไว้อัฐิของ ผู้วายชนม์นะครับ ครับนี่เป็นจุดศูนย์กลางของป่าช้าบ้านขว้างคลีนะครับหรือว่าหมู่บ้านคนตายในตำนานนะครับ ซึ่งผมเคนดงสิได้พาทุกท่านมาเดินสำรวจ นี่เป็นสิเป็นบ้านรุ่นใหม่นะครับสิบ่มีไม้นะครับสิเป็นอิฐเป็นปูนแหละครับถ้าเป็นบ้านรุ่นเก่าๆเพิ่นสิเป็นไม้ล้วนๆนะครับ
ไม้ก็มีอยู่ในนี้อยู่มานี่ก็ได้เพราะว่ามันเป็นตระกูลของไผ่ของมันเนาะคนนั้นอันนี้
ครับนี่ครับ
เป็นบรรพบุรุษของไผ่ของมันพื้นที่เอ็ดแบบนี้เลยนี่ เป็นอยู่เป็นกลุ่มเป็นกลุ่มเนาะ คือบ้านเราฮะแหละบ้านเราก็เป็นหมู่บ้านเป็นหมู่ฮะเนี่ยคือกันนั่นแหละนี่
ครับเพิ่นสิเป็นกลุ่มเป็นหมู่นะครับพี่น้องไผก็จะอยู่ในโซนในกลุ่มนะครับ เนื้อที่ของป่าช้านี่ก็ประมาณ100ไร่นะครับ อยู่หน้าวัดนะครับ ทางเข้าวัดนะตรงข้ามกับวัดประจำหมู่บ้านขว้างคลีนะครับ
วัดป่าร้อยอรัญญา
วัดป่าร้อยอรัญญาบ้านขว้างคลี ตำบลบ้านค้ออำเภอโพนสวรรค์จังหวัดนครพนมนะครับ
มีฮอดผู้เอารถมันหุ่นมาหลงเนาะ
ครับแต่เก่าก่อนสิเป็นบ้านไม้นะครับ ปัจจุบันนี้เพิ่นก็ สร้างเป็นอิฐเป็นปูนเบิดแล้วครับ เพราะว่า มันสิได้แข็งแรงทนทานกว่ากันนะครับ มีเศษไม้ที่เพิ่นจะเหลือจาก ทำฌาปนกิจของ
นี่ติด บ่ไหม้
ผู้เสียชีวิตผู้วายชนม์นะครับ ที่เหลือจาก
ที่มันบ่ไหม้เพิ่นก็กองไว้บ่นี้แบบนี้มัน
ที่ไม้บ่เบิดนะครับเพิ่นก็ เก็บกองไว้นะครับ
เพราะว่ามันเอาไปใช้ของใส่ผู้ใด ใช้ร่วมกันบ่ได้ของหมุน
นี่ครับนี่เป็นสถานที่ที่เพิ่นผู้วายชนม์เพิ่นได้ เสียชีวิตทำการฌาปนกิจแล้วกันไปแล้วนะ
อันนี้เขาเจ้าทำบุญแล้วอันนี้
ถ้าแล้วแล้วก็ขึ้นบ้านเลยบ่ครับ
ขึ้นบ้านเลยเนี่ย
ครับ
ขึ้นบ้านจะเก็บอาทิอยู่หั่นแหละครับ
ครับผู้ใดเพิ่นแล้วแล้วเพิ่นก็เก็บผู้ละขึ้นกระดูกขึ้นบ้านผู้ละเชิญขึ้นบ้านใหม่เลยบ้าน
นี่นะครับเป็นที่มาของ
ตามเพิ่นนั่นแหละ เฮ็ดตามประเพณีหั้นแล้ว อยู่ไหม ที่เพิ่นเฮ็ดกองฟอนมันเอาเนาะไอ้นี่ไว้เป็นเนี่ย กระดูกก็ฝังอยู่ใต้หั่นแหละ หรือกระดูกก็ฝังอยู่ใต้หั่นนี่อันนี้ก็ หลักประจำกรนั้น ตั้งไว้หั่นแล้วก็ฝังดูกไว้ใต้ ข้างล่างหั่นเลย
โอ้นี่เพิ่นเอิ้นหลักประจำกรบ่ครับโอ้
ครับ
เขา
หลัก
ถ้าเป็น
เรียกว่ารักประจำกรครับรุ่นสองครับรุ่นแรกก็เป็นไม้แหละครับไม้น้อยๆครับ
ประจำกร รุ่น ว่าใส่ฝังหลักประจำกรเพิ่นว่า
โอ้ หลักประจำกรนะครับ
ครับเขาเรียกว่ารักประจำกรครับอันนี้
ถ้าโซนอำเภอนาหว้าเพิ่นก็สิเอิ้นว่าหลักเสนะครับทางบ้านผมนะครับ
ทางบ้านเพิ่นสิว่าหลักประจำกร
แต่ทางนี้เอิ้นหลักประจำกร แม่นครับ
ทั้งนี้บ่ได้เอิ้น
แล้วที่แท้มันก็อันเดียวกันแล้ว
อันเดียวกันครับแต่ว่ามัน
แต่ว่าเรียกคนละอย่าง
เรียกคนละพื้นที่ซื่อๆครับ นี่ครับรักประจำกร
เรียกคนละชื่อ
ครับนี่คือหลักประจำกรนะครับหลักรุ่นแรกนะที่เป็นไม้นะครับ
รุ่นแรกนี่ครับ ครับเป็นไม้ รุ่นสองก็จะเป็นคอนกรีตครับ
พ่อแต่แม่มาเพิ่นพาเอื้อนรักประจำกรกับประจำกรนะเพื่อน
แล้วก็รุ่นล่าสุดแล้วก็นี่แหละครับ
แม่ล่าสุดก็มาเนี่ยนี่เป็นบ้าน
แล้วก็ทำธาตุแล้วก็เป็นบ้านครับ เป็น
เป็น
บ้าน
ศาลเนาะมันจะเลือ คือกระสารเจ้าเนาะอันนี้เนาะ
บ้านอื่นเพิ่นก็เฮ็ดคือกันนี่มันบ่แถวบ้านขอบ้าน
บ่มีเด้นะบ่มี
บ้านขอก็เป็นธาตุเป็นอย่างก็จะเป็นคือกันนี่แหละบ้านใดก็คือกันนี่แหละบ้านนี้ทุกวันนี้มันจะเป็น
บ้านค้อจะเป็นธาตุครับ
เป็นธาตุ
ส่วนมากจะเป็นธาตุครับแต่ว่า
เป็น
อ๋อ
บ้านผมจะเป็นเอกลักษณ์ครับเป็นหมู่บ้านโดยตรงครับเป็นหมู่บ้านคนที่เสียชีวิตไปแล้วครับผู้วายชนไปแล้วครับ
อ๋อ อ๋อ
แต่ว่าโซนนั้นโซนอื่นๆก็จะเป็นส่วนมากใช้ธาตุครับ แล้วก็ เผาเมนครับ ส่วนที่นี่จะเป็นเผา
เออชนบ้านเพิ่นเผาเมนเพราะว่าเมนเพิ่นมีเมนเผา
ที่พระป่าช้าและกองพรครับอย่างเดียวครับ
เพราะเพิ่นมีเมนเผาดิฉันไปบ้านอื่นนี่ทางบ้านนี่มันยังบ่มีเมนเนาะเมนบ่แล้วเสร็จมันก็ได้ต้องได้เผา
ครับ แต่ว่าผีตายโหงกับ
ไว้นี่
คนที่เสียชีวิต ธรรมดาจะแยกกันครับแยกกันเผานะครับ เพื่อนที่ผู้ที่เสียชีวิตแบบ ผีตายโหงนะครับ ก็จะแยกต่างหากครับแล้วอันนี้ก็เป็นบรรพบุรุษครับอันนี้แบบว่าเสียชีวิตแบบว่า ป่วยเจ็บธรรมดาครับส่วนนี้
ป่วยไข้
ถ้
ส่วนนึงก็
สลา
าต้นไหนครับเพิ่น
โซ
ที่ตายโหงนะครับ
ใจหง
ครับโซนของพระบุรุษ
อันนี้คือ
ที่แยกไป
หลักรุ่นใหม่นี่นะครับ
เผาต่างหากเนาะ มีโซนแยกหนึ่งเนาะ
ครับเป็นศูนย์ครับ
มัน
โหงบ่ครับหรือต้นหรือแล้วแต่จุ่มให้จุ่มมันบ่ครับ
ครับแล้ว
จุ่มไผจุ่มมันนี่ไปเรื่อยๆนี่ไปเข้าไป
ครับเป็นนั้น มันก็จะเป็นนั้น
ตายไปเรื่อยๆเอาไป
บรรพบุรุษใครบรรพบุรุษมันครับ
สำหรับ
เรื่อย
นี่ครับในความเชื่อของพี่น้องแถวบ้านของกี้นะครับเพิ่นสิ ถ้าเกิดมีการเสียชีวิตเพิ่นสิ มีการเผาใกล้ๆกันเป็นโซนเป็นโซนไผโซนมันนะครับพี่น้องไผพี่น้องมันว่าง่ายครับ คือตอนนี้ก็เ
นี่แล้วไอ้ทองก็ได้
ป็นซากที่ว่า
ไอ้ทองเราก็เสี
ผู้วายชนเพิ่นยังว่าได้มีการเก็บกระดูกหรือว่า
ยชีวิต นี่ดู นี่นะ
เก็บเขาธาตุเขาก็สิมีเป็นหมู่บ้านบัดนี้เพิ่นสิเฮ็ดเป็นบ้านเป็นเรือนให้
ว่างนี่ว่างมื้อก่อนนี่นะว่าง วันที่เท่าไหร่วะเราไป เรียกไปเที่ยว ไอ้ทองนี่ไม่เรามาเผาหนัง เราก็ไม่ได้มาเลย
ไม่ดีฟังเลย พอพูดเลยไปนี่เลยก็ได้นะ
จะเอาออก ทางเขากันเดินทางเขาก็ได้ย่างมาทางก็ได้
มองนี่แหละมันก็ พบว่าแต่บุกเดียวแต่ หัวซะเนาะ ที่จริงแล้วแล้วเรา ครับนี่ก็ได้สูง
บรรพบุรุษของเขาอย่าง นายซานไซโพลัด
นี่คือเป็นบ้านรุ่นใหม่มันจะเป็นบ้านปูนนะครับ
ซานไซก็ห้องไฟก็
โอ้ก็สร้างไปอย่างนี้ค่ะ
โอ้ไอซานไซเนี่ย
ครับ
ซานไซแล้วนี่
เจ๊ๆนะ
คำนี่นะเนาะ ซานไซเขาบเตียงปูนี่เนาะ มีทั้งท่าและก็บ้านไม้ บ้านปูนเยอะแยะไปเลย
ทุกคนต้องมีใช้ร่วมกันนั่นนะครับ
ครับ
ครับตามความเชื่อของอ้ายน้องบ้านขว้างคลี เพิ่นสิเป็นชุมชนญ้อนะครับ ความเชื่อของเพิ่นที่ก็ว่า ในเมื่อผู้วายชนม์ได้เสียชีวิตลงไปแล้วเพิ่นก็สิมีการ เผาอยู่รวมๆจุดเดียวกันแล้วก็สิมีการสร้างบ้านสร้างเรือนให้อยู่เพื่อเก็บอัฐินี่ครับ ก็คล้ายๆของ ชุมชนชาวจีนนะเพิ่นสิ มีฮวงซุ้ย ประจำตระกูลนะครับ ซึ่งมื้อนี้เคนดงก็ได้มาย่างสำรวจ ให้ทุกท่านทุกคนได้เห็นนะครับ
เอาก็ลูกบ้านธรรมดาเฮานี่แหละนี่ก็เลย
นี่ครับ
แต่ว่าเพิ่นสร้างให้เพิ่นผู้มีฐานะแน่หั้นนะ
นายพรเจตนี่ครับถือว่าเป็นคนมีฐานะนะครับ เป็นทางอยู่ทางเข้าหมู่บ้านเลยนะครับ
เพิ่นผู้มีฐานะเนี่ยเพิ่นก็สร้างให้
คนมีฐานะก็สิบ้านหลังใหญ่กว่าหมู่นะครับ นอกนั้นก็สิธรรมดานะครับ
แล้วแต่ศรัทธาครับศรัทธาเพิ่นหลายเพิ่นก็เฮ็ดตามหลาย ตามงบ
งบมีกระลือกระเบื้องอย่างดี บ้านเมือง แต่ยินแล้วมันก็แล้วเทีเดียวนี่เนาะว่าพูดมันก็ได้มันบ่ว่าเอ็ดแล้วเอ็ดต่อไปเรื่อยๆเนาะมัน พอมื้อสุดท้ายแล้วเอ็ดครั้งสุดท้ายแล้วนี่เนาะเอ็ดให้ลูกให้เต้าก็ได้พ่อแม่ก็ได้ ผู้เพิ่นมี จิตศรัทธาผู้เพิ่นมีเงินหลายเพิ่นก็เอ็ดไปนี่แหละ
ครับผู้ใดเพิ่นมีฐานะได้เพิ่นก็เฮ็ดบ้านหลังใหญ่กว่าหมู่นะครับ
ครับ ตามธรรมดา
บ้านอื่นก็ สิน้อยลงมานะครับ ถ้าเป็นรุ่นเก่าๆเพิ่นสิเป็นบ้านไม้นะครับถ้ารุ่นใหม่ๆเพิ่นก็สิ
เงินหอแล้วเพิ่นอยู่หั่นเลยเนาะ บ่มีเงินเนี่ยก็
นี่นะครับเป็นที่มาของคำว่าหมู่บ้านคนตายนะครับบ้านขว้างคลีนะครับ
บ้านก็สวยงามเนาะ ซื้อของเจ้าหั่น
ไปซื้อของมื้อแรงเข้าแล้ว
ซึ่งมื้อนี้ เคนดงก็ได้พาทุกท่านมาค้นหา ปริศนาที่ว่าหมู่บ้านคนตายนะครับ
หมู่บ้าน ไปเก็บขนมพระ
โอ้รถตัวเนาะเนี่ยเนาะ โอ้ล้อรถตัวเนาะหลุดออกตายเสียชีวิตใหม่ๆนี่แต่มันก็ยังบ่ได้ไปใส่เนาะ
อ๋อเอามาให้ใส่
มาให้ใช้ให้กินอันนี้เด้อเว้ย
มาให้ใส่ซะก่อนอ๋อ
ห่อข้าวห่อน้ำเขาเจ้ามันเป็นของใช้ของสอยเขาเจ้านี่คือกันกับคนนี่ละ
อ๋อ
เหมือน
ครับนี่เป็นบ้านเก่าครับคนรุ่นเก่าๆเพิ่นสิเป็นบ้านไม้นะครับถ้าเป็นรุ่นใหม่เพิ่นจะเป็น บ้านปูนนะครับ ครับบ้านหลังนี้ของเป็นผู้วายชนถึงเสียชีวิต เมื่อบ่นานนี่เด้อครับที่เป็นบ้านรุ่นใหม่นะครับ สิบ่มีไม้คือเก่าบ่มีถาดเพิ่นสิเป็นเฮ็ดเป็นเฮือนเป็นห้างให้อยู่ นะครับถ้าเป็น เฮือนซานแต่เก่าเพิ่นสิเป็นแนวนี้นะครับ